สงขลาจะทำเกมลุกบ้างครับโจนาธานเบรโดแปะมาหาลามิโอลิซาโซหนีศิลกรได้ครับมีกิติพงศ์คอยประคอง แต่ตัวตัดฉีกเนี่ยโอ้ลายนี้เนี่ยมันไม่ล้ำด้วยหรือเปล่า หนึ่งศูนย์ เลยครับแม่ เอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ต้องมาดูเกมรับครับคนทำประตูอันวาอาลีมามะครับ แม่ อืมแม่ สงขลา เอฟ ซี ก็เฮกันเลยอะครับ ทำประตูได้ครับอันวาอาลีมามะครับ น่าจะเซลฟี่กันหน่อยครับสำหรับอันวาอาลีมามะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับเนี่ยครับเดี๋ยวต้องมาดูครับ ตัวหลอกเนี่ย มันตบข้างหลังเนี่ยมันแม่ลายนี้มันดูไม่ชัดครับ เดี๋ยวดูช็อตลาม่าครับ จังหวะตบ หลังเนี่ยมัน มาแล้วตรงนี้มันหายไปเลยอะครับมาเอาเวครับ ลาเมโรซาโซ หนีศิลกรได้อีกครับลิซาโซตบด้วยสายมาเบอร์นาโดยกมาไกลๆโล่งๆบอลเล่เล่ สองศูนย์เลยครับ โอ้โห แม่สองประตูต่อศูนย์เลยครับ ตัวไกลๆครับ โอ้เฮเลยอะครับแม่น่าจะเป็นชาญชนครับ ชาเอาขอให้เป็นสนั่นครับแม่ผมนี่หลงสนั่นกับทาง ชาญชนอ่ะสนั่นสมลาครับ ทำประตูได้ครับสนั่นครับ บวกประตูที่สองได้ครับ เนี่ยครับศิลกรเอาเลียโซ่ไม่อยู่แล้วเตะติดมาโจนาธานโยนมาคมๆแล้วดูแปะที โอ้โหสนั่นสมลาครับ ลายนี้คือเข้าไปแล้วครับ แล้วเนี่ยมันติด กิติพงศ์ไปก่อนนะครับแล้วยกมา อีกทีนึงเนี่ย ปนทองตบมาสุรัตน์ครับ สุรัตน์หนีโอ้โหขาตายครับสุรัตน์สายสุรัตน์ลองปั่นมาเรียบร้อยเลยครับสุรัตน์สุริยฉายครับโอ้โหเนี่ยครับ แผงฤทธิ์แล้วครับ มาโอ้โหสุรัตน์ครับ โหดเหลือเกินครับ อดีตนักเตะฐานบกฤดูกาลที่แล้วครับมาเอาแล้วครับเรียกเสียงเฮจากฝั่งเพชรเกษมร้อยสิบได้สำเร็จครับ ธนบุรีเต็ดสามนาทีเท่านั้นตามตีไข่แตกนี้ได้แล้วครับโอ้โห แม่เอามาดูครับสุรัตน์หนีตรงนี้เนี่ย ดูดิหลังหักเลยอะครับ เนี่ยครับโอ้โหหลังหักเลยครับแล้วซ้ายของสุรัตน์ปั่นหายหายเข้าไปผ่านมือของสรวัตรโพสมันครับยาเท่าทองเนี่ยครับลงมาเปลี่ยนเกมอีกแล้วครับสำหรับยานทัศน์วรรณทองครับ เนี่ยครับหนีมาแล้วซ้ายหายไปเลยครับ หายไปที่ตาข่ายครับโอ้โหทำได้ครับ มาดูมุมนี้ครับโอ้โหหนีทาง แม่หนี มูฮัมหมัดอาเวครับยานาทัศน์วรรณทองครับ ยานาทัศน์วรรณทองแปะมาตรงนี้ปิยพงษ์ควบมาได้ ทะลุมาสุรัตน์สุริยฉายสุรัตน์สุริยฉายยิงแล้วเรียบร้อยครับสองประตูต่อสองครับสุรัตน์สุริยฉายครับโบสองประตูครับพี่อ่ำครับโอ้ ดีใจเลยครับโอ้แม่โอ้ สุรัตน์สุริยฉายครับ แม่เห็นหัวขาวเนี่ย เป็นทางหน้าทิพย์เครือรัญญาครับสุรัตน์ฮีโร่ของสโมสรครับ โอ้โห เนี่ยครับแฟนบอลค่าสิบสองครับโอ้โห เอาครับ ภาพจับมาที่โค้ชเพชรครับ นี่ก็ ต้องมาดูครับ สุรัตน์โค้ชจับมือโค้ชหน่อยครับแหมอ่ะมาตัดมาหน่อยครับ ปิยพงษ์เนี่ยฉลาดเก็บมาได้แล้วสุรัตน์เนี่ยวิ่งตัดหลังมาแล้วครับลายนี้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วตบมาหายไปเลยครับโอ้โหหลุดมาแบบนี้ครับ ปิยพงษ์เอซิสครับ สุรัตน์อีกแล้วครับ บวกประตูได้ครับโอ้โหเอา แล้วอีกทีหนึ่งอะโคกันออกมา ต้องมาดูแถวสองของสงขลา เอฟ ซี ได้โยนได้วัดมาตัวไกลๆโจนาธานเบอร์โดโขกมามาแล้วครับ สามสอง จนได้ครับ สงขลา เอฟ ซี แซงครับ เอาเข้าไปขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งครับเอาโหมาแล้วครับสงขลา มันจริงๆครับคู่นี้ครับ แหมเกมคู่นี้นี่มันสุดยอดครับ คุณภาพห้าดาวโจนาธานเบอร์โดเนี่ย โมงมาให้ทาง ชาญชนจอมเกาะครับ ชาญชนจอมเกาะยิงเข้าไปครับ เอาแล้วครับมาอีกแล้วครับชาญชนจอมเกาะครับ สามสองครับขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งของสงขลา เอฟ ซี ครับ แหมมาดูตรงนี้ครับ จะดูคนโยนเนี่ยโอ้โหโยน แบบนี้มาเลยครับแล้วโจนาธานเนี่ยโขกตั้งให้เพื่อนบ่อยๆแบบนี้อยู่แล้วแล้ว เนี่ยใครดีครับแบบนี้ครับศิลกร แล้วเวลา timing หมดแล้วครับ และนั่นแหละครับหมดเวลาการแข่งขันครับธนบุรียูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้กับสงขลา เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสามครับ